ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ช็อตทหารเขมรแค้นใจค่ะเสียภูมะเขือร้องยึดกลับให้ไวเปิดคลิปอีกมุมต้องชะเง้อมองจากด้านล่างทนดูธงไทยอยู่บนยอดค่ะ ช็อตทหารเขมรแค้นใจหนักค่ะเสียภูมะเขือเหลือแค่ความทรงจำร้องรีบยึดกลับคืนให้ไวเปิดคลิปอีกมุมชาวเขมรต้องชะเง้อมองจากด้านล่างทนดูธงไทยอยู่บนยอดค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาค่ะพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งหลังลงพื้นที่โรงเรียนขุนหารวิทยาสารอำเภอขุนหารเพื่อร่วมบรรยายพิเศษหัวข้อพลังแห่งความสามัคคีความรักชาติที่รวมใจคนไทยเป็นที่หนึ่งค่ะพลโทบุญสินค่ะได้เปิดเผยว่าความรับผิดชอบของแม่ทัพภาคที่ 2 ต้องทำหน้าที่ปกป้องไทยไม่ว่าด้วยวิธีอะไรก็ตามในห้วงเวลา 1 ปีที่แม่ทัพทำหน้าที่และจะเกษียณในวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้ขณะที่บางวรรคบางตอนของการบรรยายค่ะได้มีการเชิญชวนผู้เข้าร่วมฟังว่าหนาวนี้จะพาพวกเราไปวิ่งมาราธอนที่ภูมะเขือใครจะไปยกมือขึ้นนะหลังเกษียณแล้วจะพาพวกเราไปดูธงชาติที่สวยที่สุดที่ยอดสุดภูมะเขือและอากาศดีมากค่ะ
จะพาพวกเราไปวิ่งมาราธอนที่ภูมะเขือใครจะไปยกมือ ไปวิ่งกับลุงไหมครับ หลังเกษียณแล้ว อย่าลืมนะครับนะ ลุงแม่ทัพบุญศิลป์ก็อาจจะผมหงอก ฟันอาจจะไม่ค่อยมีก็จะลืมกัน เราจะพาเราไปวิ่งแล้วไปดูธงชาติที่สวยที่สุด บน ยอดสุดภูมะเขือ อากาศดีมากธงชาติดีมาก เราไปเยี่ยมชมให้กำลังใจที่ทหารด้วยกันหนาวนี้ครับ
นอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้ถามถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีและได้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ค่ะพลโทบุญสินกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยด้วยขอเป็นกำลังใจให้ทำหน้าที่แก้ปัญหาชายแดนและความมั่นคงของประเทศให้เกิดความเรียบร้อยส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ยังไม่มั่นคงเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาและไม่มีผลกระทบต่อทหารตนยังทำหน้าที่ปกป้องชายแดนของไทยอยู่ตรงนี้ไปตลอดในตำแหน่งข้าราชการประจำขอให้เชื่อมั่นได้ค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะนายสมรังสีอดีตผู้นำพรรคฝ่ายค้านกัมพูชาค่ะได้โพสต์คลิปนะใน Facebook ส่วนตัวเป็นภาพยืนยันว่าภูมะเขือตกอยู่ภายใต้การควบคุมของไทยตามหลังศึกปะทะตามแนวชายแดนนาน 2 วันในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมค่ะระบุว่ารัฐบาลฮุนมาเน็ตพยายามปกปิดความจริงจากประชาชนชาวกัมพูชาและหลีกเลี่ยงที่จะยอมรับได้ว่าสูญเสียดินแดนเกือบทุกพื้นที่ให้แก่ไทยค่ะโดยเป็นการนำภาพของภูมะเขือที่ถ่ายไว้ในปี 2024 และเดือนกันยายน 2025 มาเปรียบเทียบกันซึ่งเผยถึงสถานการณ์ก่อนและหลังไทยยึดครองพื้นที่แห่งนี้พร้อมระบุภาพดังกล่าวเป็นการให้ความกระจ่างแก่ประชาชนชาวกัมพูชาที่ก่อนหน้านี้ถูกชี้นำผิดๆโดยฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีและประธานวุฒิสภาและฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันบุตรชายของเขาสมรังสีระบุว่ารัฐบาลฮุนมาเน็ตปกปิดความจริงจากประชาชนชาวกัมพูชาหลีกเลี่ยงยอมรับว่ากัมพูชาได้สูญเสียภูมะเขือปราสาทตะมันทมช่องอานม้าหมู่บ้านโจกเจยและหมู่บ้านประจันให้แก่ไทยในขณะที่รัฐบาลยืนยันมาตลอดว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 9 กันยายนค่ะทางเพจจ่าไอ้ทัพฟ้าค่ะได้โพสต์คลิปนะแล้วก็ข้อความค่ะระบุว่าทหารเขมรโพสต์คงไม่มีอีกแล้วภาพความทรงจำแบบนี้บนยอดภูมะเขือพร้อมเรียกร้องทางการเขมรยึดคืนให้ไวค่ะ ขณะที่ทางเพจชุมชนคนสุรินทร์ค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่าสดายพนมเตรือบเสียดายภูซับนะไทยก็คือภูมะเขือนั่นเองนะที่ไทยนะโพสต์ของชาวคแมร์ค่ะที่รู้ว่าพนมเตรือบนะแปลว่าภูซับแต่ไทยเรียกว่าภูมะเขือค่ะเป็นของไทยตอนนี้ทหารไทยครอบครองอยู่ว่าเสียดายพนมเตรือบนะเราได้เพียงแค่ชะเง้อดูจากด้านล่างโดยเห็นธงชาติไทยโบกไสวอยู่ด้านบนพนมค่ะหมายเหตุค่ะเพจเขียนกำกับทั้งภาษาไทยภาษาเขมรว่าภูมะเขือนั้นในสำเนียงไทยเขมรเลอนะหรือเขมรบนกับกัมพูเชียเขมรกรอมเขมรล่างนั้นเรียกต่างกันค่ะความหมายต่างกันแต่เสียงใกล้เคียงกันมากค่ะแต่หลายคนค่ะก็ถกเถียงกับเพจว่าชื่อเหมือนกันเพจนำเสนออีกครั้งสำหรับท่านที่ใฝ่รู้นะเขมรกรอมตามปูเจียเรียกภูนี้ว่าพนมเตรือบแปลว่าภูซับนะส่วนเขมรเลอไทยเรียกภูนี้ว่าพนมตรอบนะคะแปลว่าภูมะเขือนั่นเองค่ะซึ่งชื่อภูนี้ทั้งขแมไทยเลอและก็ขแมกรอมนะกัมพูเชียเนี่ยมีคำเรียกที่คล้ายหรือใกล้เคียงกันนะคะระหว่างตรอบกับขแมเลอที่แปลว่ามะเขือกับเตรือบนะขแมกรอมที่แปลว่าทรัพย์สินท่านใดมีข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้มานำเสนอแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานร่วมกันส่วนท่านใดเถียงข้างๆครูก็แล้วแต่ท่านเลยครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
អនិច្ចា ភ្នំ ទ្រប ពុកម៉ែបងប្អូន
ដល់ ទង់ជាតិ ថៃនេះ បាសឡែ
គឺទាហានយើង បាន
ដល់ ទង់ជាតិថៃនេះ
មើលពីក្រោម ទៅ ហើយបក់ល្វិចល្វិចទៅ គឺជា ទង់ជាតិ របស់ថៃ
បាសឡែ ដល់ ទង់ជាតិ ថៃនេះ បាសឡែ
ហើយយើងបាននៅជើងភ្នំ ទេ
ដល់ ទង់ជាតិថៃនេះបាស ឡែ
គឺ ចម្ងាយពី
ដល់ទង់ជាតិ ថៃនេះ
ថត ទៅនេះគឺ
បាសឡែ
ប្រហែលជាជាង200ម៉ែត្រ
ដល់ទង់ជាតិ ថៃនេះ
ហើយ ថៃវាគ្រប់គ្រងនៅ
បាសឡែ
កំពូលភ្នំហើយយើងបានដល់ជើងភ្នំទេ
ដល់ទង់ជាតិថៃនេះបាសឡែ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ